อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
ไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
กิเลนน้อย กิเลนนำโชค ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ยอมรับความหวาดกลัวในใจเจ้า ใครกล้ามาขวางข้า เงินทองไหลมา ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ถ้วยสมบัติทองถ้วยสมบัติถ้วยสมบัติทอง
ทอง
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน
สุดยอดไปเลย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
จากชิปกระจาย
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้าร้ายกาจมาก
มาเล่นด้วยกันสิ
โดนหักจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
สุดยอดไปเลยอย่างแน่นอน
ข้าจะกลับไปแก้แค้นพวกเจ้าแน่
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สหายอดทนไว้
ถ้าแน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
กิเลนน้อยมาแล้ว <laughs> มาเล่นด้วยกันสิ กิเลนน้อยกิเลนน้อยมาแล้ว
สายฟ้าฟาด
กิเลนน้อยกิเลนนำโชค
ขวางข้า
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
กิเลนนำโชค
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย ใครกล้ามาขวางข้า
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
กิเลนน้อยมาแล้ว กิเลนน้อย กิเลนนำโชค
ทะเลให้เรียบเลย ใครกล้ามาขวางข้า
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
Perfect
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
จรวดไฟทะลุ
ใครกล้ามาขวางข้า
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สุดยอดไปเลย
ข้าคือปลาปักเป้าน้อย
จากชิปกระจาย
ได้
ทำน้องตกใจหมดเลย
กิเลนน้อยมาแล้ว
จากชิปกระจาย
<laughs> มาเล่นด้วยกันสิ
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
แน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย เจ้ากิเลนน้อย
ไม่มีใครแยกพวกเราออกจากกันได้
กิเลนนำโชค
อันดับหนึ่ง
รักนะ
ถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทอง
ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้
ถ้วยสมบัติทอง
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
ถ้วยสมบัติทอง
กิเลนน้อยมาแล้ว
สุดยอดไปเลย
แล้วใช่ไหม โอนหักจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
สหาย อดทนไว้
มาเล่นด้วยกิเลนน้อย
กันสิ
กิเลนนำโชค
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
โดนหักจริงๆไม่มี
สุดยอดไปเลย
โดนหักจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน
สุดยอดไปเลย
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว